โรงงานปล่อยควันออกบ่ผิด กระทรวงเกษตรออกมาตรการหลักคือมาตรการบริหารจัดการป้องกันและแก้ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กบ่เกิน 2.5 ไมครอน ภาคการเกษตรควบคุมการเผาในพื้นที่การเกษตรเพื่อลดปัญหาฝุ่น PM 2.5 กำหนดช่วงห้ามเผาตั้งแต่ 1 กุมภาถึง 31 มีนาคม 2568 ฝ่าฝืนตัดสิทธิ์ซ่อยเหลือนาน 2 ปีพี่น้อง แต่โรงงานปล่อยควันออกมาบ่มีค่าฝุ่น PM 2.5 บ่ คือมีค่าฝุ่นแต่พี่น้องเกษตรกรเผาตอฟางข้าวแท้พี่น้อง โอ้ งงคือกันเนาะ ว่าบ่พี่น้อง อะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย กลับมาพ้อกันมื้อนี้วันจันทร์ที่ 8 ธันวาคม 2568 พี่น้อง มื้อนี้คือเก่าพี่น้อง พาพี่น้องมาอัปเดตราคากลางข้าวเปลือกเจ้า หอมมะลิ ข้าวนาปี ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน 15 เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ข้าวนาปังพี่น้อง ข้าวเกี่ยวสด ว่าราคาประจำวันจันทร์ที่ 8 ธันวาคมจะมีราคาเป็นจั่งใด แนวโน้มช่วงนี้พี่น้อง พืชทางการเกษตรบ่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังพี่น้อง ราคากะขยับขึ้นพี่น้อง มื้ออื่นจั่งจะพาพี่น้องมารายงานราคามัน มื้อนี้จะอัปเดตราคากลางข้าวเปลือกประจำวันที่ 8 ก่อนพี่น้อง มา บ่ต้องเว้าหลายยายห่าง มื้อนี้ราคากลางข้าวเปลือกจังหวัดที่ปรับขึ้น มื้อนี้นครราชสีมา 15,500 ถึง 16,000 บาทต่อตัน ข้าวหอมมะลิ ข้าวนาปี ปี 68/69 ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน 15 เปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้อง ขอนแก่นมื้อนี้ก็ปรับขึ้นเป็น 15,500 ถึง 16,800 บาทต่อตันพี่น้อง อุดรธานีมื้อนี้ปรับขึ้นเป็น 14,500 ถึง 15,600 บาทต่อตันพี่น้อง แนวโน้มก็ปรับขึ้น บุรีรัมย์มื้อนี้ 15,700 ถึง 16,200 บาทต่อตัน ร้อยเอ็ดมื้อนี้ 15,000 ถึง 16,000 บาทต่อตัน ยโสธร 16,000 ถึง 17,000 บาทต่อตัน อุบลราชธานี 16,000 ถึง 16,500 บาทต่อตันพี่น้อง ศรีสะเกษมื้อนี้ 16,000 ถึง 17,000 บาทต่อตัน สุรินทร์ 16,000 บาทต่อตันพี่น้อง นี่เป็นราคากลางข้าวเปลือกเจ้า หอมมะลิ ข้าวนาปี ปี 68/69 ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน 15 เปอร์เซ็นต์พี่น้อง ถึงราคาจะขยับขึ้นแต่พี่น้องเกษตรกรกะคือเก่าล่ะพี่น้อง คนที่ได้ผลประโยชน์ก็คือโรงสีพี่น้อง เพราะว่าส่งออกกะโรงสีใหญ่ๆเพิ่นก็ส่งออกคือเก่าล่ะพี่น้อง มา ว่านำบ่เป็นเนาะพี่น้องนะ มาต่อกันที่ข้าวเปลือกเจ้า นาปังข้าวเกี่ยวสดมื้อนี้กะมีแนวโน้มหลายๆ จังหวัดปรับขึ้น บ่ว่าจะเป็นกาญจนบุรีมื้อนี้ก็ปรับขึ้นเป็น 6,000 ถึง 6,400 บาทต่อตัน ฉะเชิงเทราก็ขยับขึ้นเป็น 5,800 ถึง 6,200 บาทต่อตันพี่น้อง นนทบุรีมื้อนี้ก็ปรับขึ้นเป็น 6,000 ถึง 6,400 บาทต่อตันพี่น้อง นครปฐมมื้อนี้ก็ปรับขึ้นเป็น 6,400 ถึง 6,600 บาทต่อตัน ปทุมธานีมื้อนี้ 5,800 ถึง 6,200 บาทต่อตันพี่น้อง แล้วก็ลพบุรีมื้อนี้ 5,700 ถึง 6,100 บาทต่อตันพี่น้อง สิงห์บุรี 6,100 ถึง 6,500 บาทต่อตันพี่น้อง สุพรรณบุรีมื้อนี้ 6,200 ถึง 6,600 บาทต่อตัน ราชบุรีมื้อนี้ก็ปรับขึ้นเป็น 6,300 ถึง 6,700 บาทต่อตันพี่น้อง พระนครศรีอยุธยาก็ปรับขึ้น 6,400 ถึง 6,800 บาทต่อตัน กำแพงเพชร 6,000 ถึง 6,400 บาทต่อตันพี่น้อง นครสวรรค์ 5,800 ถึง 6,200 บาทต่อตัน ขยับขึ้นคือกันพี่น้อง พิษณุโลกมื้อนี้ก็ปรับขึ้นเป็น 5,800 ถึง 6,200 บาทต่อตัน อุตรดิตถ์มื้อนี้ก็ปรับขึ้นเป็น 6,000 ถึง 6,400 บาทต่อตันพี่น้อง เพชรบูรณ์มื้อนี้ราคาคงที่ 6,200 ถึง 6,600 บาทต่อตัน พิจิตร 5,800 ถึง 6,200 บาทต่อตัน กะราคายังคงนิ่งอยู่พี่น้อง เพชรบุรีมื้อนี้ 5,800 ถึง 6,200 บาท กะราคาคงที่พี่น้อง นครนายกมื้อนี้ 5,800 ถึง 6,200 บาท กะนิ่งคงที่ ชัยนาทมื้อนี้ 5,800 ถึง 6,200 บาทต่อตัน กะราคายังนิ่งคงที่พี่น้อง ส่วนกรุงเทพมหานครมื้อนี้ราคาคงที่ 6,000 ถึง 6,400 บาทต่อตัน นี่เป็นราคากลางข้าวเปลือกเจ้านาปังข้าวเกี่ยวสดประจำวันจันทร์ที่ 8 ธันวาคม 2568 พี่น้อง ช่วงนี้ก็สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากะตึงเครียดพี่น้อง มีการปะทะกันตั้งแต่มื้อวานพี่น้อง ยามมื้อแลงก็สั่งให้พี่น้องชายแดนอพยพ กะเป็นกำลังใจให้พี่น้องชายแดน แล้วก็พี่น้องทหารทุกกาทุกนาย ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย อ่ะ สำหรับท้ายนี้กะบ่มีหยังหลายพี่น้อง กะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ